ไม้ด่างปลายใบเหี่ยวแห้งใครเจอปัญหานี้อยู่มาแก้ปัญหาไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเหมือนกับที่เกริ่นไปข้างต้นเลยนะคะใครที่กำลังเจอปัญหาไม้ด่างที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมีอาการปลายใบแห้งแล้วก็เหี่ยวนะคะดูไม่สดใสเลยออกมากี่ใบกี่ใบก็เป็นเหมือนกันนะคะวันนี้มาดูค่ะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไรค่ะสืบเนื่องมาจากนะคะเราได้ไปส่องตามกลุ่มต้นไม้นะคะแล้วก็ได้เข้าไปในกลุ่มซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมค่ะแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆภายในกลุ่มนะคะเขาโพสต์ปัญหานะคะพร้อมกับภาพบุษราคัมของเขาค่ะว่ามันมีปัญหาก็คือปลายใบนะคะจะมีลักษณะเหี่ยวแห้งแบบนี้ค่ะทุกคนเขาก็ถามนะคะว่าจะแก้ไขอย่างไรดีนะคะซึ่งก็มีเพื่อนๆที่มีความรู้ในด้านนี้นะคะทุกคนเข้ามาตอบคำถามค่ะแต่ว่าอาการนี้นะคะอันที่จริงอ่ะไม่ได้เกิดขึ้นกับบุษราคัมอย่างเดียวนะคะไม้ด่างทุกชนิดมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีแก้ไขพร้อมๆกันค่ะอย่างเพื่อนท่านนี้นะคะเขาเข้ามาบอกว่าเกิดจากการควบคุมอุณหภูมินะคะวงเล็บความชื้นในอากาศนะคะให้อยู่ในระดับเดียวกันไม่ได้ถ้าอยากเลี้ยงสวยๆนะคะต้องระบบปิดเท่านั้นระบบปิดก็คือเลี้ยงในตู้นั่นเองค่ะหรือว่าเป็นแบบว่าโลงต้นไม้แบบ อี แวป เลยนะคะทุกคนแต่พอปล่อยขายออกมาก็จะโดนบ่นนะคะเพราะว่าไม้เนี่ยไม่ค่อยทนกับอากาศปกติข้างนอกเลย ซึ่งไม่นานก็จะยุบง่ายนะคะหรือถ้างบน้อยเลี้ยงตู้อบใสๆยาวๆไปเลยนะคะใบด่างจะทนมากถ้าเลี้ยงอากาศปกติตอนเขาเล็กๆเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากนะคะเรื่องใบด่างยุบก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะตอนต้นเล็กๆนะคะถ้าเลี้ยงในสภาพอากาศปกติเนี่ยอาจจะมียุบมีขึ้นมียุบมีขึ้นบ้างนะคะแต่พอเขาโตเข้าสู่วัยสาวใบจะเริ่มหนาและก็สู้อากาศได้เองค่ะนะคะก็เพื่อนท่านนี้นะคะแนะนำได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนท่านต่อไปนะคะบอกว่าขอบใบสีเผือกสีเหลืองนะคะจะบอบบางด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงทำให้ช้ำค่ะจากช้ำก็จะแห้งนะคะก็คือแนะนำให้ใช้กรรไกรเนี่ยเล็มตัดนะคะส่วนที่เสียออกนั่นเองค่ะแล้วเพื่อนอีกท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าช่วงนี้อากาศแห้งนะคะความชื้นต่ำใบที่บางๆเนี่ยจะมีผลขอบใบแห้งนะคะอาจจะเพิ่มความชื้นภายนอกหรือว่าเลี้ยงระบบปิดไปก่อนนะคะก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้ไม้ด่างของตัวเองเนี่ยสวยๆนะคะผ่านหน้าหนาวไปได้ก็ต้องเลี้ยงระบบปิดก่อนนะคะหรือว่าใส่ในตู้อบนั่นเองค่ะซึ่งเพื่อนท่านนี้นะคะก็มาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าน้องด่างเยอะค่ะก็แน่นอนนะคะไม้ที่มันมีความด่างเยอะก็จะบอบบางแล้วก็อ่อนแอกว่าต้นไม้ปกติทั่วไปค่ะนะคะแล้วก็จะต่อด้วยว่าเดี๋ยวโตขึ้นแข็งแรงนะคะรากหาอาหารได้มากพอน้องก็จะแจ่มๆเด้งๆนะคะไม่ไม่ง่ายเพื่อนอีกท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าหน้าหนาวเป็นเหมือนกันครับยิ่งช่วงลมแรงๆนะคะซึ่งลมเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาลมหนาวมาเนี่ยมันพัดมาปุ๊บนะคะมันก็จะมาเสียดสีกับใบของเรานะคะหรือบางทีนะคะใบ แต่ละใบนะคะก็เกิดการเสียดสีกันเองค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดรอยแผลกลายเป็นช้ำแล้วก็กลายเป็นแห้งแบบนั้นได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือการวิเคราะห์ถึงสาเหตุแล้วก็วิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขนะคะสำหรับใครนะคะที่เลี้ยงไม้ด่างแล้วกำลังเจอกับปัญหาขอบใบนะคะ หรือว่าปลายใบเนี่ยมีอาการแห้งเหี่ยวนะคะ ทุกคนซึ่งเราก็เจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบุษราคัมของเราเนี่ยไม่มีนะคะ แต่ว่ากับต้นไม้ชนิดอื่นๆของเราเนี่ยก็เจอปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ อย่างเช่นบอนสีต้นนี้ของเรานะคะ ทุกคนเศรษฐีพันล้านนะคะ เนื่องจากเขามีความด่างขาวเยอะเห็นไหมเนี่ย ก็เลยเกิดนะคะ ปัญหาบริเวณด่างขาวนี่แหละค่ะเห็นไหมคะ จะเกิดเป็นแบบว่ามีอาการนะคะ ใบแห้งๆแบบนี้นะคะ แห้งๆกรอบๆซึ่งก่อนที่เขาจะแห้งเนี่ยเขาก็น่าจะมีปัญหาช้ำน้ำก่อนนะคะ ส่วนที่มันเป็นด่างขาวด่างเหลืองหรือเผือกเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมใบนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย นะคะวิธีแก้ก็อย่างที่เพื่อนๆเขาแนะนำนะคะ ก็คือต้องเลี้ยงในตู้อบนะคะ ถ้าอยากจะให้เขาสวยแบบนี้ผ่านหน้าหนาวไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีตู้อบและอยากจะให้เขาเติบโตอย่างแข็งแรงนะคะ เราก็ต้องยอมทำใจที่จะเห็นบางใบของเขาเนี่ยที่จะเสียหายได้บ้างค่ะนอกจากบอนสีนะคะ เราก็ยังเห็นเหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นกับหูช้างด่างเหลืองด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะอาการเริ่มแรกจะมีลักษณะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ใบจะเริ่มซีดนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะช้ำนะคะ บริเวณตรงนี้ตอนแรกจะเป็นอาการช้ำน้ำนะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเขาจะค่อยๆแห้ง แล้วก็กลายเป็นกรอบแห้งเหี่ยวไปนั่นเองค่ะ นี่แบบนี้นะคะ นี่เลยถุงเงินถุงทองก็อาการเดียวกันนะคะ ทุกคนโดยเฉพาะบริเวณด่างนะคะ ก็จะมีอาการแบบนี้เลย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะอยากจะเห็นไม้ด่างของเราสวยๆอยู่ให้ผ่านหน้าหนาวไปได้ ก็เอาเข้าเลี้ยงในตู้อบนะคะ ทุกคนหรือว่าเลี้ยงแบบระบบปิดไปเลยนะคะ ให้ความชื้นในอากาศเนี่ยมันสัมผัสนะคะ น้องเขาก็จะชูใบนะคะ สวยสดงดงามแบบว่าไร้รอยมลทินเลยค่ะ แต่ถ้านะคะเราไม่ได้มีงบประมาณที่จะซื้อตู้อบ หรือว่าทำตู้อบ หรือว่าทำระบบแบบว่าโรงเรือนแบบ อี แวป แบบระบบปิดอย่างดีนะคะ ทุกคนเราก็เลี้ยงแบบง่ายๆนี่เลยค่ะ ให้เขาอยู่ในสภาวะปกติไปเลยนะคะ ให้เขา ชินไปกับสภาพอากาศไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอเขาโตขึ้นรากเขาหาอาหารได้เก่งขึ้นนะคะ เขามีภูมิต้านทานมากขึ้นนะคะ เขาก็จะเติบโตแล้วก็สวยงามอย่างแข็งแรงนั่นเองค่ะ ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่นะคะ หรือว่าใครที่มีวิธีแก้นะคะ แบบเด็ดๆเลย ก็มาคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โชคดีค่ะ